ลุงตู่มอบให้ มท 1 ลงพื้นที่เป็นประธานเปิดโครงการอบรมสัมมนาของท้องถิ่น ด้วยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และคณะเป็นผู้แทนเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมสัมมนาวิชาการบริบทของท้องถิ่นกับการพัฒนาประเทศที่ผ่านมา และได้ปาฐกถาพิเศษเรื่องการบริหารราชการของรัฐบาลรวมไทยสร้างชาติ โดยมีประชาชนจากกลุ่มชนเผ่าต่างๆ กลุ่มแม่บ้านสตรี กลุ่มเกษตรกรลำไย กลุ่มแสดงสินค้าโอท็อป กลุ่มพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว และกลุ่มวีเลิฟเชียงใหม่ ร่วมให้การต้อนรับ ผู้เข้ารับฟังประกอบด้วย ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายก อบจ. นายก อบต. นายกเทศมนตรี สมาชิกท้องถิ่นในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือ ผู้ว่าราชการจังหวัด 8 จังหวัดภาคเหนือ นายก อบจ. ภาคเหนือ โดยมีข้าราชการตำรวจภูธรภาค 5 นำโดยพลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุข ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้ให้การต้อนรับ ณ ศูนย์ประชุมแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือรายงาน